ขอเสียงคนคอแห้งหน่อยแล้ว นักร้องเริ่มคอแห้งแล้ว ที่บอกมันเป็นไม่เอาแต่นอนร้องไห้ รักมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่เพียงน้ำตาแต่มันไม่รักหายพอมันเลย ดื่มอีกสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วเห็นของคนมันคอแห้ง ขอวันคืนหวังว่าเพื่อนจะเริญพรให้มันฉลองความโศกความเศร้าให้มันบรรเทาความเหงาในใจ เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่ฝืนใจทนโดนย่ำยีแก้วนี้สุดท้าย ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ เพราะแต่นอนร้องไห้ ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่เพียงน้ำตาแต่มันไม่อยากจะหายพอมันเลย ดื่มอีกสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วได้แล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ จะกลับมาพบกัน จากคืนนี้แค่ยังมีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เมื่อเวลาแล้วจะกลับมาไม่ว่ายังไง เรายังจะกลับมาพบกัน นานเท่าไหร่ยังไงก็เป็นเพียง คนขับคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ขอบคุณครับผม เอาอีกไหม เอาอีกไหมครับผม เพลงต่อไปผม เคยเห็นวงอื่นเขาเล่นแล้วก็คนดูสนุกมากเลยแต่ว่าออกตัวก่อนผมร้องไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพลงนี้เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้พี่น้องชัยนาททุกคนช่วยผมร้องหน่อยโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันเพลงนี้นะฮะรบกวนช่วยนะครับผม เอาขออนุญาตให้น้องชายมาช่วยคนเราขอเสียงให้กับน้องปาโนวีหน่อยแล้วให้เสียงน้องปาโนวีหน่อย ส่งเสียงแล้ว one two one two three go สูงสูงเลย โอ้โอ้โอ้ ดังดัง โยกพร้อมกัน one two three มาพอจะดอกจะแดงพอถึงฟ้าแดงก็รูดก็ร้อน ฝนก็ตกก็เฮ้ยก็ถึงเวลาก็ฟ้าขอฝน คนที่อยู่ไกล
<laughs>
เดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะหน้าเวที กับน้องๆนักดนตรีด้วย ชื่อวงอะไรนะลูกกฤษดาแบนด์โอเคเลยลูก Here we go. ขอดูสองมือของคนหันคาหน่อยเร็วสองมือ ชูมือสองมือชูมือหน่อย อีกสักครู่กันหน้าเวทีนะฮะกับน้องๆวงกฤษดาด้วยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยซูเดเคซี่และเดี๋ยวทิ้งท้ายกับผมนะชุดดีเจนะ สองมือหน่อยฮะสองมือหน่อย ขอดูสองมือพร้อมกันด้านหลังด้านหลังชูมือหน่อยด้านหลัง ตบมือตบมือ ตบมือตบมือตบมือไว้ตบมือไว้ สองมือไว้ได้ สองมือไว้ได้ สองมือชูมือตบมือสองมือชูมือตบมือตบมือสองมือสองมือหันขาหันขา บันทึกวิดีโออยู่สองมื เอ้า ไขว้ไขว้ไขว้สองมือขึ้นมาหันขา จะไปจะไปจะไปหันขาหันขาจะไปแล้ว นายอำเภอเบียร์ นายกอ้อ ไอ้สอจอบอยสอทอวิน จะไปจะไปนายเบียร์จัดให้ จะไป 1 2 3 ช่วย เย้ จะไป อย่าไปพอดี เชิญเชิญไป อีกสักครู่หน้า